สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์สเปนเรื่องทรชนคนปล้นโลกซีซั่นที่ 2 EP ที่ 3 คุณใช่ไหมที่ทำร้ายตำรวจนะฉันจะอ่านประมวลกฎหมายให้คุณฟังนะคะ มาตรา 5550 การทำร้ายพนักงานตำรวจ โทษจำคุก 1-4 ปี แต่เราจะทำให้คุณจำคุก 4 ปีเต็มๆเลย ผมขอคุยกับทนายของผมจะได้ไหมครับ ได้เลย อยากคุยก็เชิญ คุณต้องใช้ทนาย ไม่ครับ ผมอยากใช้โทรศัพท์ของผม พอดีผมเมมชื่อทนายไว้ในโทรศัพท์นะครับ รอนี่แหละ อย่าขยับนะ ฉันสงสารผู้หญิงคนนั้นว่าเพื่อน ถ้าหากให้เลือกกับไอ้พวกตำรวจทุเรศพวกนั้นกับคนร้ายนั้น ฉันว่าคนร้ายเจ็บกว่า ก็คนร้ายมันเจ๋งเป๊กมากเลย ต้องรอดูจนถึงตอนจบก่อนครับ ไม่ฉันรู้ตอนจบอยู่แล้ว คนร้ายพวกนี้โดนยิงตายยกแก๊งแน่นอน เอาละเอาว่าเป็นวันนี้เรายกเลิกการเรียนก่อน พวกเราไปหาอะไรกันกินดีกว่า รีโอจำได้ไหมผมบอกว่ามีอุปกรณ์ติดตั้งกันจำได้ครับ ถึงเวลาทำแล้วครับ ไอ้กองเละเทะนี่ใครทำเนี่ย คือบริษัทหนึ่งทำเนาะ นี่มันห่วยมากเลยนะครับ ดูก็รู้ว่าบริษัทสมัครเล่นทำก็ได้ผมทำเอง ผมศึกษาวิธีในอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะ <laughs> คุณศึกษาในเว็บไหนเนี่ย ผมดู YouTube ช่อง JJ มาแล้วกับช่องแซบนัวครัวยายติ๋มแต่ช่องแซบนัวครัวยายติ๋มเขาสอนทำอาหารกับเก็บเห็ดไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ผมถึงเรียกคุณมาไง เรียบร้อยผมติดตั้งโปรแกรมแปลงเสียงให้แล้ว ทีนี้พอคุณจะคุยกับตำรวจ คุณก็แค่กดปุ่ม MS ติดต่อมิวเซียม แค่นี้แหละครับ โปรแกรมก็จะเปลี่ยนเสียงคุณคุยกับใครก็ตาม ขอลองได้ไหม ได้สิครับ ขอลองเสียงคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้หญิงได้ไหม
คุณกำลังคุยกับผู้คุมการปล้น
ดีมากเสียงนี้ใช้ได้เลย ศาสตราจารย์ทำไมคุณตัดลีโอออกจากแผน บอกมาสิ จริงๆผมไม่ต้องอธิบายให้คุณฟัง แต่ว่าผมว่าเขาไม่พร้อมที่จะไป คุณคิดผิดแล้ว คุณแน่ใจเหรอ คุณเคยทำงานกับเขามาหลายเดือนเหรอ คุณรู้จักเขาดีลึกๆแล้วเขายังเด็กมาก เขายังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะทำกันพอไปที่นั่นใช้กระสุนจริง ไม่มีชีวิตสำรองเหมือนวิดีโอเกม ฟังผมก่อนนะ มันเป็นความรับผิดชอบของผมที่จะไม่เอาเด็กมาเกี่ยวด้วย ผมจะจ่ายค่าเสียเวลาให้กับเขา แต่เขาจะไม่ได้ไปด้วย เขาเก่งที่สุดในงานของเขา คุณก็รู้เรื่องนี้ คุณจึงเลือกเขามา เขาเป็นเทพในด้านนี้ เขาเป็นอัจฉริยะจนจะเพี้ยนอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต่างกับเขา ใช่ไหมคุณว่าคุณปกติเหรอ คิดว่าเรียงเสื้อผ้าตามนี้จะปกติเหรอ นี่มันอะไร ใครซื้อเสื้อผ้าให้คุณฮะ ผมเสียใจแต่ว่าคุณไม่ใช่คนตัดสินในเรื่องนี้ ทำไมจะไม่ใช่ ถ้ารีโอไม่ไป ฉันก็ไม่ไป ฉันก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ขนาดนั้นเหมือนกัน บางทีพวกเราทุกคนก็อาจจะเป็นเด็กในบางเรื่อง และผมว่านั่นก็อาจจะทำให้พวกเราทุกคนค่อนข้างจะวิเศษ มีความแตกต่าง บางทีมันอาจจะไม่ใช่อุปสรรคก็ได้ บางทีมันอาจจะวิเศษ แต่ไม่ต้องบอกฉัน บอกลีโอหลังประตู ขอบคุณศาสตราจารย์ ผมสัญญาว่าคุณจะไม่เสียใจ สวัสดีครับผมอยากคุยกับนักสืบราเกลบูริโยครับมีเรื่องเร่งด่วนครับนี่ใครพูดครับนี่เป็นเรื่องส่วนตัวเร่งด่วนครับคุณนักสืบมูริโยมีเรื่องส่วนตัวเร่งด่วนครับไปรับสิฉันไม่ไปไหนหรอกคุณเป็นใครคะราเกลขอบคุณพระเจ้านี่ผมเองผมสาวาตอนนี้ผมโทรมาจากสถานีตำรวจตอนนี้ผมโดนจับเขาบอกว่าผมทำร้ายเจ้าหน้าที่พนักงานความจริงผมทำร้ายสามีเก่าของคุณเนาะอะไรนะผมโดนใส่กุญแจมืออยู่เขาบอกว่าจะขังผม4 ปีและไม่รู้ว่าอะไรหลายอย่างผมอยู่คอริยอครับโอเคไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันไปที่นั่นนะมาต่อกันเลยคุณกำลังจะบอกฉันว่าศาสตราจารย์คุณจะสวยกว่านี้ถ้าคุณไว้ผมสั้นคุณนักสืบทรงผมนี้ทำให้คุณเหมือนคุณแม่มันจึงทำให้ฉันอยากเล่าให้คุณฟังทุกเรื่องเลยงั้นก็ดีค่ะเพราะฉันอยู่นี่อยู่แล้วฉันยินดีที่จะฟังคำที่คุณพูดทุกเรื่องลองมองแง่ดีสิคะคุณจะได้ไม่ต้องคอยหนีตำรวจฉันอยากฟังคุณเล่าตั้งแต่ต้นเลยอยากรู้ว่ามันเริ่มต้นยังไงเหรอศาสตราจารย์มารับฉันด้วยรถอีวิซ่าสีแดงระหว่างที่ตำรวจกำลังรอซุ่มจับฉันไม่สิก็ต้องก่อนหน้านั้นอีกไอเด็กนั่นหมอนั่นชื่อนิเกลมันดึงกางเกงในฉันต่อหน้าชั้นเรียนคุณเชื่อไหมทางโรงเรียนดันไล่ฉันออกแทนที่จะเป็นเด็กเวรนั่นแหละทุกอย่างเริ่มต้นที่นั่นเฮ้ยไอผู้หญิงคนนั้นพูดมันจริงหรือเพื่อนที่นายอัดตำรวจนะจริงครับนายต้องบอกเพื่อการป้องกันตัวถ้าจะอยู่ไปอัดตำรวจโอ้โดนหนักแน่แต่หน้าตานายก็ไม่เหมือนจะอัดใครได้นะพอศาสตราจารย์ได้ยินอย่างนี้ก็เลยคิดแผนออกโทษนะครับขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ เฝ้าเขาเอาไว้ฉันไม่ได้มาสมัครเป็นพยาบาลเฝ้าใครที่นี่และฉันก็ไม่ได้สมัครมาฟังปาฐกถาของนายหรือบำบัดโรคจิตบ้าบอก่อนหน้านั้นฉันบุ่มบามก็จริงเพราะฉันไม่อยากให้ทุกอย่างพังเหมือนตอนนี้เธอเป็นคนดีนะที่ห่วงกลุ่มของเราขนาดนี้นายรู้ไหมว่าที่ฉันห่วงจริงๆคืออะไรฉันห่วงศาสตราจารย์เบอรินเขาไม่อยู่เราก็เลยเหลือแต่นายเขาเป็นคนคุมแผนนี้นั่นแหละเขาถึงเขียนแผนขึ้นมาไงแผนที่สมบูรณ์แบบทุกคนก็ต้องทำตามแผนทำตามทุกขั้นตอนโดยที่ไม่ต้องออกนอกลู่นอกทางมันยากเลยเหรอแต่นายมันออกนอกลู่นอกทางไปแล้วนายส่งโตเกียวให้ตำรวจโตเกียวก็ยังจะได้ส่วนแบ่งถ้าเธอทำตัวดีและปิดปากด้วยนายพูดว่าอะไรเธอต้องได้ส่วนแบ่งอยู่แล้วถ้าเธอโดนจับไม่ใช่โดนนายส่งตัวเธอเข็นลงบันไดเหมือนส่งเหยื่อให้หมากินแบบนั้นน่ะแล้วตอนนี้เธอคงโมโหเราแทบบ้าเธออาจพูดไปแล้วก็ได้เธออาจแฉเราทุกอย่างแล้วตำรวจก็ไปรอที่โกดังนั่นแล้วขุดอุโมงค์ย้อนกลับมาช่วยเขียนความคิดเห็นในกล่องแสดงความคิดเห็นนั้นได้ไหมเพราะแย่หน่อยถ้าเห็นลีโอตอนนี้ความแนะนำเธอไม่มีประโยชน์เพราะระบอบนี้ผู้ชายเป็นใหญ่หมายความว่าไงหมายความว่าเพราะฉันคุมที่นี่ไงและถ้าหากเธอไม่อยากลงเอยเหมือนลีโอกับโตเกียวฉันขอแนะนำให้เธอสงบสติเธอเป็นอะไรไปไนโรบีเธอกับโตเกียวมีรอบประจำเดือนตรงกันหรือไงคุณกับฉันเราคล้ายกันนะฉันว่าชีวิตฉันคงไม่ตื่นเต้นเท่ากับชีวิตคุณหรอกนะจริงฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่การเป็นผู้หญิงในกรมตำรวจมันน่าจะไม่ง่ายหรอกนะก็เหมือนกับการอยู่ในแก๊งโจรปล้นแบงค์เราเป็นคนส่วนน้อยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ต้องเอามดลูกไปเสี่ยงตลอดเวลาจริงไหมคุณไม่คิดว่ามันเหนื่อยเหรอสลินฉันคิดว่าคุณพยายามจะถ่วงเวลาและคุณทำลายโอกาสที่จะได้ลดโทษนะรู้ไหม ทุกนาทีที่เสียไปเท่ากับ1 ปีของคุณฟังนะตอนนี้คุณยังสาวยังแซ่และก็สวยด้วยและก็หุ่นดีด้วยและอีก12 ปีข้างหน้าคุณก็ยังจะดูดีแค่มีริ้วรอยบ้างคิดดูสิถ้าติดคุกไปอีก24 ปีล่ะถึงตอนนั้นคุณก็จะเข้าสู่วัยทองแล้วถึงตอนนั้นเป็นอะไรที่ห่วยมากใช่ไหมเรโต้แม่เขาก็เคยเป็นฉันไม่ได้พูดถึงภาวะประจำเดือนนะฉันพูดถึงความสูญเสียคุณจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญไปสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณมันจะหายวับไปตลอดกาลชีวิตของคุณ <laughs> คุณนักสืบคะนี่คุณกำลังนึกภาพฉันทำสวนเหรอคะหรือว่ามีครอบครัวหรือว่าเปลี่ยนพ่ออ้อมเด็กไม่มีวันหรอกนะฟังนะฉันจะให้โอกาสสุดท้ายกับคุณก่อนที่จะโทรหาผู้พิพากษาถ้าคุณไม่พูดตอนนี้คุณไปเข้าห้องขังได้เลยคุณเสียโอกาสที่จะได้ลดโทษน้อยที่สุดและเป็นอิสรภาพหรือพูดอีกอย่างคุณจะได้เพิ่มโทษ 10-12 ปีฉะนั้นช่วยคิดให้ดีก่อนที่คุณจะโยนโอกาสนี้ทิ้งให้ฉันแนะนำไหมว่ามาคิดถึงสถานที่ดีๆคิดถึงช่วงเวลาที่เรามีความสุขช่วงเวลาที่ดีๆหายใจเข้าลึกๆแล้วคิดถึงช่วงนั้น ไม่ไหวแล้วนายไม่ไหวแง่ๆอยู่แล้วแหละเพราะนายโดนยากล่อมประสาทมันเป็นยาสะกดจิตนะนายทำใจให้สบายและผ่อนคลายขอน้ำหน่อยนายนอนต่อไปเถิดนะผมจะนอนได้ไงผมฝันเขียนเตียวเกียวโตเกียวก็แค่ผู้หญิงเลวๆคนหนึ่งไม่เห็นเลยว่านางทำอะไรในความหวังของชีวิตฉันให้เข้าห้องน้ำแค่5 นาทีนะเร็วๆล่ะเข้าห้องน้ำมาศาสตราจารย์ก็นำหินมาทุบร่างกายของตัวเอง รีโอ นายจะไปไหน จะออกไปจากที่นี่ไง ไม่ครับมานายต้องหาทางเล่นงานเบอร์ลินโดยที่จะไม่ไปมอบตัวสวาผมขอโทษจริงๆผมขอโทษฟังนะผมขอโทษจริงๆที่ทำเรื่องแย่ทำไมเขาถึงต่อยคุณบอกมานะมันไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมดหรอกเนาะคือผมพูดเรื่องแย่ที่เขาทำกับคุณขึ้นมาคือเขาทำร้ายคุณกับน้องสาวของคุณเธอบ้าผมขอโทษจริงๆมันไม่สมกับเป็นผมเลยผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงผมผมโกรธมากจริงๆผมสาบานผมไม่ใช่คนใช้ความรุนแรงและไม่เคยชกใครจริงๆผมชอบแก้ปัญหาโดยการพูดคุยมากกว่าแล้วคุณปกป้องตัวเองไหมคือผมก็ไม่ใช่โมฮัมหมัดอาลีแต่ว่าผมก็มีศักดิ์ศรีของผมเหมือนกันผมก็มีบ้างที่สวนไปนิดหน่อยเหมือนกันเขาก็สมควรโดนนี่โอ้ แต่ดูเหมือนผมจะเป็นกระสอบทรายแล้วครับตัวนี้ไหนขอดูซิโอ้ยพระเจ้าช่วยฉันจะไปตามหมอมาดูคุณคุณรออยู่ตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวฉันจะเคลียร์เองขอบคุณครับพอฉันบอกว่าคบใครคุณก็หาโอกาสอัดเขาเลยเหรอเฮ้ยมันต่างหากอัดผมผมไม่ได้แตะต้องตัวมันเลยฉันอยากให้คุณถอนแจ้งความเดี๋ยวนี้ได้คุณก็ถอนฟ้องผมก่อนสิเรื่องนี้เขาจะดีกับคุณมากเลยนะตอนขึ้นศาลคดีของเรานอกจากอัดฉันแล้วยังอัดแฟนฉันด้วยมันล็อกคอผมจะสลบเลยเนาะหมอนั่นมันนอริ ชัดๆเก็บเรื่องโกหกไปบอกเจ้านายคุณเถอะนี่มันจะเป็นเรื่องดีในชั้นศาลราเกลผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้แตะตัวมันเลยอ๋อเหรองั้นมากับฉัน ฉันคือนักสืบราเกลโมริโยมาจากส่วนกลางค่ะฉันอยากรู้ว่าใครบันทึกคำให้การของชายคนนี้ค่ะแล้วทำไมไม่มีใครตามหมอมาดูเขาทั้งที่เขาโดนตำรวจทำร้ายแบบนี้ซาวาช่วยเปิดเสื้อของคุณหน่อย ชายคนนี้อยากฟ้องข้อหาใช้อำนาจโดยไม่ชอบลงบันทึกที่เขาบาดเจ็บด้วยราเกลผมไม่รู้ว่ารอยช้ำนี้มันมาจากไหนผมไม่ได้แตะต้องตัวมันเลยเหยื่อมีรอยช้ำที่หน้าอกและชายโครงและก็หน้าท้องอย่างชัดเจนนี่เป็นร่องรอยของการโดนซ้อมมีใครลงบันทึกเรื่องนี้หรือยังราเกลเดี๋ยวก่อนก็ได้ผมจะถอนแจ้งความก็ดีฉะนั้นฉันจะถอนฟ้องคุณเหมือนกันไขกุญแจมือเขาด้วยค่ะผมไม่ได้ระแวงเกินเหตุนะครับพวกเขาเก็บลายนิ้วมือกับข้อมูลส่วนตัวผมไปบันทึกการจับกุมของเขาอยู่ที่ไหนคะ ไปกันเถอะสวะฉันไม่เคยรู้สึกเคว้งคว้างอย่างนี้มาก่อนฉันไม่เหลืออะไรเลยฉันทำได้แค่ตัดสินใจว่าจะขายเพื่อนอีกทีหรือต่อรองลดโทษให้กับตำรวจคุณมีอะไรอยากจะพูดฉันอยากกินกะเพราไข่ดาวอะไรอะไรสักชุดค่ะผู้พันพวกคุณรู้ไหมฉันกินอาหารขยะมา4 วันโตเกียวผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังผมกินทุกอย่างมาหมดแล้วอีกอย่างผมเป็นคนโชคดีมากด้วยผมอยากให้คุณจำเสมอว่าผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังไม่ไหวแล้วผมยกกล่องนี้มา30 กล่องเลยนะผมไม่สนว่าผมเคยโดนยิงนี่ยังไม่ได้นับแผลเป็นและแผลที่ติดทางใจฉันไปตลอดชีวิตเลยนะแถมฉันจะกลับมาทำงานที่นี่อีกโดนย้ำเตือนฉันตลอดทุกวันเลยมันก็ลำบากใจสำหรับเราทุกคนนั้นล่ะค่ะบางคนอาจจะป่วยเป็นโรคเครียดเนื่องจากสภาวะสะเทือนใจไปชั่วชีวิตก็ได้นะคะอย่างนั้นล่ะผมล่ะคนหนึ่งที่เป็นแน่ๆไม่น่าจะมีใครสะเทือนใจที่เสียทุกอย่างไปเหมือนกับผมผมเสียทุกอย่างเลยและเงินชดเชยก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมไม่ได้ใกล้เคียงเลยและเงิน1 ล้านยูโรนั่นตลกเป็นบ้าเราจะไว้ใจพวกที่เขาเราเป็นผักอย่างนี้นั่นเหรอช่วยหุบปากสักทีได้ไหมคะอดิสันไม่เอาจ้าแต่หนูรำคาญหนูเบื่อที่จะฟังเขาแล้วค่ะถ้ามันแย่นะคุณรับข้อเสนอเขาทำไมฉันก็เคยบ่นทุกเรื่องเหมือนกันบ่นเรื่องพ่อแม่บ่นเรื่องที่ฉันโดนรังแกที่โรงเรียนแต่ฉันก็ได้แต่ทนรับอดิสันจ๊ะมันก็ธรรมดาที่เราจะสิ้นหวังตรงกันข้ามค่ะเรื่องนี้มันอาจจะทำให้ชีวิตของพวกคุณพังแต่มันทำให้ฉันตาสว่างคนเรากินอะไรก็จะเป็นแบบนั้นแต่ฉันจะไม่ยอมกินอะไรห่วยๆแบบนี้อีกแล้วฉันจะไปจากที่นี่อดิสันอย่าพูดโง่ๆนะครูเป็นผู้ดูแลเธอระหว่างนี้เรื่องความปลอดภัยครูก็อยู่เพื่อเงินและพวกคุณก็กินเศษของเหลือจากไอ้พวกเนี้ยเป็นผู้สมคบคิดกับไอ้พวกโจรแต่หนูไม่ใช่อีกอย่างการออกจากที่นี่มันไม่ยากเลยไม่ได้ยากเลยเหรอจึงไงฉันจะทำตัวเองให้บาดเจ็บให้พวกเขาพาฉันไปที่อื่นที่ที่จะหนีได้ตั้งแต่มาที่นี่ฉันเห็นพวกเขาทำไปหลายครั้งแล้วพวกเขากดปุ่มแค่ 4 วินาทีประตูหน้าก็จะเปิดและภายใน 4 วินาทีคุณต้องวิ่งให้เร็วและคุณก็จะเป็นอิสระ 4 วินาทีมันนานพอที่พวกนั้นจะยิงคุณได้สบายเลยเนาะอันนั้นเดี๋ยวก็รู้เป็นยังไงบ้างตัวประกันเมื่อคืนหลับฝันดีหรือเปล่าฝันเห็นเงินล้านแล้วหรือยังเดี๋ยวก็ฝันต่อไปก็แล้วกันเพราะพวกคุณไม่ได้เงินหรอกมันก็แค่โกหกก็เหมือนพวกเราไม่ได้ปล่อยเพื่อนของคุณคนที่เลือกอิสรภาพแทนเงินล้านพวกนั้นนะไม่ใช่เลยพวกเขาถูกขังชั้นใต้เท้าของพวกคุณไอ้บ้านี่มันทำอะไรของมันวะพวกเขาถูกล่ามโซ่ไว้ในท่อเหล็กมันก็แค่แผนลวงเพื่อให้พวกคุณเชื่อเหมือนฝูงแกะแล้วก็ทำงานให้กับพวกเราอย่างยิ้มแย้มในพวกคุณยิ้มแย้มสิเขาจะประกาศให้พวกคุณยิ้มแย้มเสมอผมพูดถูกไหมคุณอังกฤษก็โยโยซ่าห้ามทำหน้าบึ้งถูกไหมนายพูดจบหรือยังพวกนายจะไม่ได้ออกทางรูที่คุณขุดหรอกไม่เราจะใช้อุโมงค์ที่หนึ่งที่ต่อตรงจากตู้นิรภัยโลกสาบ ที่นายทำเป็นการก่อกบฏรีโอมันให้อภัยไม่ได้เอาตัวไปได้เรื่องอะไรไหมเธอไม่พูดสักคำเลยเห็นได้ชัดว่าคุณโตเกียวไม่ได้ให้ความร่วมมือตั้งแต่แรกแล้วผู้พันคะขอถามอย่างหนึ่งค่ะผู้ช่วยนักสืบโรดิโอเคยพูดอะไรถึงช้อนชาบ้างไหมคะพูดถึงช้อนชาเหรอไม่ทำไมเหรออังเกลเอามันไปตรวจก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนั้นและรอยนิ้วมือนั้นก็ตรงกับผู้สงสัยเขาเป็นคนร้ายที่อยู่นอกอาคารแล้วเขาเป็นใครกันแน่ฉันยังไม่รู้แต่ดูเหมือนเขาจะวางยารถอังเกลมีแค่อังเกลที่รู้ว่าเขาเป็นใครและก็เธอด้วยฉันขอถามอะไรหน่อยสิเธอปิดปากเงียบเพื่อเพื่อนทุกคนหรือเพื่ออนิบาลฟอร์เตสเพราะว่าเหมือนพวกคุณรักกันมากในรูปนี้ถ้าให้ฉันมีข้อเสนอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งล่ะ <laughs> ช่วงโปรโมชั่นเหรอฉันจะให้ข้อเสนอกับเขาเหมือนที่คุณได้คือลดหย่อนโทษที่ข้อเสนอและความร่วมมือข้อแม้ก็คือข้อมูลที่คุณให้กับเราตอนนี้มันจะต้องช่วยให้เราหยุดยั้งวิกฤตฝันร้ายในครั้งนี้ได้คุณจะได้รับโทษ1 ใน 3แค่นั้นนั่นเป็นไปไม่ได้หรอกเราทำผิดมากพอที่จะติดคุกไปหลายชาติเลยไม่มีผู้พิพากษาที่ไหนให้ได้หรอกไม่ว่าแต่คุณเลยฉันไม่รู้ว่าคุณได้ยินอะไรมานะแต่ถ้าคุณสำนึกผิดและให้ความร่วมมือและช่วยเหลือเหยื่ออีก50คนฉันรับรองได้ว่าผู้พิพากษาจะมีความเมตตาอนิบาลฟอร์เตสไม่มีอาชญากรรมรุนแรงเขาจะได้ออกมาภายใน5ปีเขาจะออกมาภายในอายุ24ก็เหมือนกับเขาเรียนจบฉันคิดว่ามันจะดีกับเขานะดีกว่าแฟนเก่าของคุณไม่น่าไปคุยอย่างนั้นกับตัวประกันเลยนะรีโอคุณจะมอบตัวผมเหมือนโตเกียวเหรอฮะเตรียมมัดให้แน่นก็แล้วกันผมไม่หุบปากแน่ฉันไว้ใจโตเกียวแต่นายมันเป็นไอเด็กปากเสียเขาไม่ได้เหมาะสมกับเธอว่าไหมเฮลซิงกิโตเกียวเขาจะปิดปากเพื่อป้องกันนายแต่นายแค่หายตัวไปก็เธอไม่รู้ไม่มีร่องรอยนายจะทำอะไรก็ทำสิ่งที่นายร้องหาอยากโดนนี่ไงการประหารชีวิตเพราะตอนนี้นายเสียสติไปแล้วจริงๆฉันคงปล่อยให้นายไปอยู่ข้างนอกไม่ได้และอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้การที่นายบอกตัวประกันก็เหมือนกับการบอกตัวประกันก็เหมือนกับการประหารชีวิตตัวเองไปแล้วฉันไม่มีอะไรที่จะลังเล เฮ้ยเฮ้ย ก็ได้ฉันอาจจะลังเลนิดหน่อยไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรแบบไม่มีหัวคิดโดยไม่สนว่าผลที่จะตามมาเราก็สนใจพอๆกับทุกคนนั่นแหละเพียงแค่เรามองเห็นผลลัพธ์ตอนที่สายไปแล้วมองเห็นผลลัพธ์ตอนที่มันจ่อหน้าเราแล้วมีอะไรจะฝากบอกใครไหมน้อยพอมีเวลาที่จะเลิกทำตัวทุเรศเนาะเบอร์รินนายทำบ้าอะไรของนายมันหมดเวลาที่จะมาปรับความเข้าใจกันแล้วก็เห็นแล้วประชาธิปไตยมันก็ทำได้แค่สร้างปัญหาฉันจะตัดสินโทษหมอนี่ด้วยตนเองหยุดไร้สาระได้แล้วทุกคนก็เครียดกันหมดนั่นแหละเบอร์ลินจะทำพังไปมากกว่านี้เลย เบอร์ลินเราไม่ควรมาฆ่ากันเองตอนนี้นะ เบอร์รินรีบลดปืนลงดีกว่าถ้านายไม่ทำโดยดีนายจะเจ็บปวดมากๆเลยเพราะฉันเจอยาแก้ปวดของนายแล้วแล้วเธอจะทำยังไงฮะนายโรบีทุบยาทีละเม็ดเหมือนโตเกียวทำนั่นเหรอฮะก็ไม่แน่เพราะฉันกำลังมีประจำเดือนพอดีก็เพราะเราเป็นผู้หญิงที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ดีฮะและเราก็จะร้ายมากถ้ามีคนทำให้เราอารมณ์เสีย เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเบอร์รินนายมีสายที่ไม่ได้รับไม่ใช่เหรองั้นก็ได้ฉันคิดว่าคุณเลือกแล้วเลือกผิดแต่คุณก็เลือกแล้วเอาตัวเธอไปและในตอนนั้นทุกอย่างก็ชัดเจนฉันมองตัวเองขึ้นศาลและติดคุกแต่ฉันรู้ว่าคุณนักสืบพูดถูกอย่างมันไม่คุ้มเลยสักนิดที่จะสละตัวเองกับแผนที่ล้มเหลวไปแล้วแผนของศาสตราจารย์กับเขามาหลอกลวงฉัน
จิโอ ชื่อของเขาคือเซอร์จิโอ
รอเดี๋ยวก่อนให้เธอพูดต่อศาสตราจารย์ชื่อมาคิโอ ราเจโรนาพ่อของเขาคิดแผนการปล้นนี้แล้วใครคือคนที่อยู่ข้างนอกคุณนักสืบครับคนร้ายโทรมาจากโรงกษาปณ์ครับสวัสดีครับคุณสบายดีไหมครับก็สบายดีค่ะฉันบอกตามตรงก็ฉันเป็นห่วงคุณนิดหน่อยคิดว่าเราจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วฉันคิดว่ามีเรื่องร้ายเกิดกับคุณซะแล้วคุณซาซิโอขอบคุณมากนะคุณนักสืบที่เป็นห่วงผมแต่ผมเป็นคนโชคดีอย่าลืมเรื่องนั้นสิผมเลยโทรมาทักทายหน่อยครับผมเข้าใจว่าคุณกำลังสอบคุณโตเกียวถ้าคุณสอบเธอเสร็จแล้วคุณโทรมาหาผมผมจะรอคุณอยู่ตรงนี้นี่แหละคุณมีอะไรจะบอกฉันที่เขาส่งฉันออกมาเพื่อบอกคุณต่อหน้านี่แหละเรามีระเบิดไฮโดรเจนอยู่ในนั้นเพียบ17กว่าตันแล้วเราจะจุดระเบิดวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงแล้วฉันก็อยากคุยกับบาทหลวงด้วยฉันอยากจะสารภาพบาปได้เลยถ้างั้นคุณจะโดนขังเดี่ยวโดยไม่มีข้อแม้โกเม็ดเขียนยับไปในรายงานว่าเธอขาดความสำนึกผิดและความร่วมมือส่งเธอไปที่คุกที่ใกล้ที่สุดรีบเอาตัวเธอไป ฉันโทรมาถามความคืบหน้าทุกอย่างในนี้ราบรื่นดีราบรื่นดีเหรอราบรื่นชนิดที่โตเกียวถูกสอบสวนอย่างนั้นเหรอราบรื่นชนิดที่นายจะยิงเป้าลีโออย่างนั้นเหรอนายกำลังจะทำอะไรอยู่เบอร์ริน ศาสตราจารย์นี่ไนโรบีพูดเบอร์ลินเกิดป่วยกระทันหันแต่นี้ต่อไปฉันเป็นคนคุม จากนี้ไปคือระบอบผู้หญิงเป็นใหญ่ แล้วทรชนคนปล้นโลกซีซั่นที่ 2 EP ที่ 3 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ